สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพอกันคือเก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพบพอกันย่ำเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้อง พี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สองกินข้าวสองครอบครัว หน้าติ๊บข้าวนั่นน่ะ นี่นะจกใส่ผ้ามันนี่พะทางอ้อเด้อ
มาทำจะละ
เอา
ชายมัน นี่แหละกัน
เอาติ๊บข้าวใส่ผ้ามันลูก แกงหน่อไม้พี่น้อง
เอาง่ายเนี่ย
สองครอบครัวมาเด้อพี่น้อง โอ้ยถือเสือ ก็ออกเลย
อย่ามันอย่ามัน
เอากลับไปรถเดิน กลับไปเลยกลับไปเลย
บ่มัน
เอาลูก อืมกินก่อนลูกกิน อืม
กินหลายคนมันจังแซ่บพี่น้อง
เมน
เด้อปลาลุงที่เขาเที่ยง
เที่ยงแกงหน่อไม้
จีน้ำนั่น
จุจี แม่ปุ่งไปหาเมื่อเช้านี่ กินรถกินรถ เอียง อืม โอ้ยกินรถ
หมดเลยอันเก็บนะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่อันหมอนบดบอก
คอยเอาใส่เบิด
น้องไปวะ
ชุมห้าบอกกินหาได้ดอก หอนหอนพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้หอนหอนใส่จุจี ใส่เห็ดข้าวอีก ไอ้เราไปซื้อมาให้ตีมือนะ ให้ดอกมือเรายาวขามาเลย
เด็กติด
แล้วก็เอากระชีลงมาได้ค่ะยังมา นั่งขาวยืดเอาแหละ เจ้าของมือยาว
ป้าเราได้ประจาน ป้าไงเลย
ไป อุ้ย
อุ้ย
ไปลุกไปลุก
บ่ได้เนี่ยเขาถ่ายมามาอู้เราจะออนมาเป็น
อุ้ย ป้าลายไม่มีนะป้าลายไปสิ
อันอันพุทธคำได้เขาเป็นหยุบหยุบขึ้นปลาซิวนี่ มันโมเมนต์ปลาซิวไหนนั่ง
เห็นโตมันบ่ อยู่ในใส
ป้าหยัง
ปลาขาวปลาอันมันคือปลาตะเพียนนะ
ไปซื้อเอาเบ็ดปะ
ปลาตะเพียน
ไม่มีไปซื้อเอาเบ็ด
ปลาเขานั่งเบิ่งทำทำปลาเขาเขานั่งเบิ่ง ไก่
มาเด้อพี่น้องพยากหมดจอมาเลย
เครื่องพอมีเอาจักลงไปโลด
<laughs> ดู
ดูน้ำออก สางกำแพง
เต่าอ่อนบอกว่าจักเราไปดูน้ำหวยเด้อ ขั้นประมาณเดือนหนึ่งจักเทียนบกหรือบ่ ฝนตกมาใส่บางได้นี่กับ
เอาโจกไปจกเอา
เครื่องอยู่น้ำมันเงินกระแพงบ่
<laughs>
เอาแน่แล้ว
แม่นอยู่ได้
เบิดน้ำมันเป็นเท่าไรลิตร
ไปดูจออัน
มาได้ปลา วางสิบโต
ไปกั้นแล้วบอก
เจาะพอเจอเห็นว่าเจาะกันขั้นพายมันขาดจ้าว่าซั่น
บ้านเขาห่างเว้ยไปดู
หลายคนพี่น้อง
ก็ใช้แล้วไปกองลง ลงโป้
โอ้ย มันจะไปกล่อง
ลอยชายมา
มาแล้วกลับขึ้นเมื่อก็เรียกว่าไปไปงาน
คือนานมาแท้
มาเอาเอาลำมันมันพอต่อห้าแต่ว่าไปสี่ตก แล้วเขาสื่อว่าจ้ะ
ไผ
ลูกโป่ง
เราขายเลยว่าเราเราขาย
เอาบลายแบบสิบ
จะว่าล
ประมาณสิบเก้าลำนี่นะ
มันบ่พอ
ป้าเมืองเรือเสียนุ หอดบ่เสีย
ถามเพิ่นนะเพิ่นว่าซื้อลำระบาทพอนี่ก็นี่ก็อีกแหละ
ถ้าว่าลำน้อยปลูกง่ายกว่าลำใหญ่
มันเสียบง่ายกว่ากัน
มาเนี่ยแม่
ลำใหญ่เสียบนี่เจ็บมือเบิด
เจ็บบ่ฮะเอามือ
ลำน้อยยังเสียบจุด
แดงเบิด
<laughs>
แดง
ำแต่ละคนนี่คือสิแม่นหิวข้าวนั่นอยู่ <laughs> บ่มีไปปากไปว่าเลย ไปก็งมงับงมงับ พากันหิวข้าวหิวน้ำมาแต่ใจ
โยมเยี่ยมกระท่อมหอโจกโจก
ว่ะบ่ได้กินข้าวเช้าบ่ โอ้ย
เอาขึ้นมาก
ไปเลย
หมูมาถึง
คืนประหยัดเขา
อยู่บ่ไม่สมอง
เก็บไว้ขายบ่
ได้คือ
อ่ะ ป้าเอาหิวข้าวคืออิ่มไว้แท้ เอ้า <laughs> กินสิหลอดน้
ที่หลอดแล้ว
ำกินสิหลอดน้ำว่าซั่น
หน่อยทุกอย่างไว้ใช่ไหม
ถูกไหมเอ้ย
เอากินกิน ไม่วอดแดโทรมานะ โทรมาเขาอีก เริ่มกินที่พิษนิด
เกี่ยวกับจันทร์มึงจะกินเลย
ผู้พากันลงมา ช่องเมลู ชาวดอน
ไม่มีสัญญาณสัญญาณ
ชาวดอนกับอันสะก่อนเพิ่น
เขาหลักอายเขาก็เลยขายเขาอยาก
ทางที่เมาใคร
เฮ้ย
อินออก
เมา ป้าดจะพอมันจะสี แดดแล้วมื้อนี้ หากะเห็นลงมา อิ่มแล้วดอน
มาแล้วกินกัน
อะ มาแต่โรงเรียนกินคือกันว่าซั่น
บอกนักแหล่ผู้ก็เด้อว่ะ
ก็ไปแล้ว
มานักแหล่ไล่ก่อนคือจับไปเว้ยว่ะมาถึงว่ะ
กินหลายคน
ผู้เด้อว่ะ เจ้าเป็นหัวเนี่ยเว้ย
ทางนั้นลงมากินแกงหน่อไม้ขี่รถจักรลงมาพร้อม มาเด้อมาเด้อ มามามา ผู้อิ่มผู้อิ่มแล้วก็มี
เปลี่ยนกันขาวเปลี่ยนกันออก
รถไทย
มามา
อ้าว
รถคนนั้นเลย
มามาพวกมันหอดนี่
ไม่โดน
เสี่ยวมากินกัน แกงหน่อไม้กับลูกสาว มาพี่พี่มาเขาพี่ อ้าว มามายังไงนะ เออมันอยากกินแกงหน่อไม้บ่ มาผู้เขาเนยออนผู้
ไปก่อน
นี่ขึ้นนี่ ข้ามเขาเลยเฮ้ย นี่คือพี่ละ เดี๋ยวไปหลอดนี่
เออ
เสี่ยวพาลูกมากิน กินกันแกงหน่อไม้ เอา ปฏิอายบัดนี้เอาเอาปฏิอายเดี๋ยวบัดนี้
ทางเลยอ้อนนั่น
อันนี้นะเกิดเดือนเดือนเดียวกันกับอันเท่าเจอได้เนี่ย เกิดเดือนเดียวกันปีเดียวกันอีก
กูไปกิน มึงนะ โดนะ
เด้นะยายหกนะ
โอ้มาเขาไปเห็นละมันตลาดเขาไปเห็นยังไปเห็นยังว่ะ
แม่มันตอกมันกับสมอสมือเลย
แม่บอกเนี่ย เดี๋ยวตักไปเจอหน่อย
มีอะไรกูอัน กูให้ทอกูอยู่
เอา
มาเด้อ
ได้แล้ว ใครกับพ่อไอ้บัตรที่วันเขา
กินได้ไหม เกิดมือเดียวเออมือมืออันนี้เกิดวันผิดวันที่สองอันนี้นะ ถ้าเจอเกิดวันที่เศร้าวันวันประหัสเดือนเดือนเดียวกันอีก
ก่อนก่อน
อืม
ก่อนเดือน
เอาอันนะเฮ้ย
ซี่เข่ากัน
อันนี่เอาถ้วยนะเทออกเฮ็ดนะเทออก ยังไม่ทันได้แบ่งให้ยายยายคำพันธ์เลย เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
มาไปอันนั้นบ่ไปอันเห็ดในแม่
เห็ดหยัง
ไปเห็ดอะไร
อืมนี่ของควันนี่
ของควันหยัง
พอเฒ่าอันเรื่องพอเฒ่าเวียง
เอาไป
แรงบอกอีแน่เจ้าหัวก็มือ
เราเปลี่ยนใหม่เราเป็นมื้อนี้
ไปเปลี่ยนนะ
บอกใหม่
เราเรียกมาเปลี่ยน
เดี๋ยวเรากลับมาบอกใหม่
เพิ่นบ่กินข้าวบ่ซะก่อนพุ่นน่ะ
บ่กินบ่ค่ะ
อืมกินแล้ว
กินข้าวใบมะขาม
เอ้ยฮ้อนเฮาก็ยังว่าสิไปอาบน้ำ ฮ้อนแฮง อ้าว
ปิดประตูให้หน่อยเด้อ
ปิดประตูเด้อเฮายันอันงัวกินมันละมัน แซ่บบ่ ก็ พอจิต้าเหลือนั่นเหลือนี้
แซ่บ
ไผ่ลงมากินข้าวอยู่เฮือนแม่ย่าเลยพี่น้อง
อืมลูกไผ่มากินข้าวเฮือนแม่ย่า
สีเดียว
จ้าบ่เจอได้เนี่ย
สีเดียวอำลำด้วย
บ่แม่นเป็นจังหวะบ่เจอ
เดือนเดียวกัน
สีบอกว่าหายาก
เอากันก็กินข้าวทางหมูและพี่น้องกัน
ไอ้น้องกัน เว้าหยอกกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หมูมีหมูมีหาง
เผื่อจะไปเห็นห้างหมูวะ
บ่อยู่ในบ่มีหมูเด้
น่ะน่ะห้างอันนั้นเด้
มันก็คนได้เป็นหมู
ตักอีกแล้วพี่น้อง
แล้วเราเป็นยังไง
ว้าวว้าวกันไม่สบาย
เจ้ยไอ้เอาอันเปลือกอันนั้นมาให้งัวไว้
ทุกคนยัง
อืมเนี่ยมาลูก นั่นแหละ พี่พี่เอามาเออเออมาตั้ง เออ
มันบอกก็ พูดกับปั้นให้แหลมตัวนั้นรถ ใกล้กัน
ลำแหลมอันนั้นนะบ่ บางทีแห่ใช่ไหมอันนั้นนะ แข็งแข็งๆจ้ะ
ใกล้กัน
พี่น้องมาเอานี่กะสีแดมลาพระจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวบัวไลในเด้อพี่น้องกินหน้าพอกันใหม่สบายดี
ข้าวหมากบ่เด่น